ต่อไปโอเค อ้าวคู่ต่อไปกำลังลงนะฮะ เอา สวัสดีครับ อ้าวมาแล้วนะฮะ อ้าว เอาเอ้ย โอ้นี่พี่แมวนะครับโอ้ยนี่เจอกับ โอ้ยเหงื่อแตกอะ โอ้ดูกองเชียร์เยอะนะกองเชียร์เยอะแล้ว โอ้ยนู่ อะไรนะชื่ออะไรนะเก่งจัง คังกูไบนะไอ้คังกูไบลงนะ โอ้ย ตบ โอ้ยคังกูไบนะคังกูไบไม่ใส่รองเท้า 2-0แล้วนะโหดนะโหด 2-0นี่เพิ่งรับถ้วยมาเลยฮะคังกูไบ ไปสุราษฎร์มานี่ ไม่ธรรมดานะ ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าโอ้ย โอ้ย เรือนทรงนะครับ เฮ้ยนิดเดียว โอ้ย เอาเรียบร้อยนะครับคังกูไบชนะไปเรียบร้อยแล้ว ครับโอเคนะครับก็ขอตัดก่อนนะตัดก่อนโอเค